เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถกระบะนะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับที่ผมจะรีวิวแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะรีวิวได้ทั้งหมดกี่คันเนาะสำหรับวันนี้นะครับแต่ก็อยู่ในงบประมาณแสนกว่าบาทไม่ถึง สองแสน แน่นอนนะครับอย่างคันนี้นะครับเป็น ดีแม็ก นะครับในโฉม Highlander นะครับแคป เอ่อเป็นเครื่อง สามพัน นะคันนี้เป็น Highlander โฉมแรกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีรีวิวรุ่นนี้ไปหลายคันมากนะครับสเปคประมาณนี้นะครับก็อยู่ตั้งแต่ราคา สองแสน ลบเนาะส่วนใหญ่เพราะปรับราคามาใหม่นะก่อนหน้านี้ก็จะประมาณ สองแสน ต้นนะครับตอนนี้ไม่ถึง สองแสน ละแสนปลายๆก็ซื้อได้แล้วเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับรีวิวไปหลายคันมากนะครับ อ่าอย่างคันนี้นะครับเป็นรถเดิมนะครับ ปั๊มเดิมด้วยนะครับเพราะว่าปกติรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะทำเป็นปั๊มสายกันนะครับแต่อันนี้เป็นปั๊มเดิมโรงงานก็คือปั๊มไฟฟ้าเนาะ ภายในประมาณนี้นะครับนี่เลยอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ขี้เหร่ก็รีวิวไปหลายคันมากนะสำหรับบล็อกนี้นะครับ คันที่ใช้งานมาไม่เยอะนะครับประมาณเกือบเกือบสองแสนโลนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยมากเน้นจอดนะสำหรับคันนี้ สีภายนอกสวยจัดๆภายในก็ตามนี้ช่วงล่างเบรกยางโช้คดีมากขับแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง คันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับถ้าใครมองหาหรือว่าสนใจอยู่นะ นี่ประมาณนี้ เสียงสายพานดังไปนิดนึงนะครับเครื่องยนต์ก็ปกติ ไม่เยิ้มนะครับสภาพสวยอยู่ นะครับตามนี้เลย ก็ดูดีนะครับในราคางบแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับ ดีแม็ก Highlander Cab โฉมแรกคันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อพูดคุยได้นะครับกับช่องตำรารถนะครับก็เดี๋ยวช่วยคุยกับทางเจ้าของให้เนาะ ถือว่าราคาไม่ขี้เหร่นะแสนเจ็ดเนี่ยถือว่าไปได้นะครับถ้าใครมองหาสเปคนี้อยู่นะครับแต่ผมก็แนะนำนะครับถ้าใครซื้อไปเนี่ยถ้าอยากได้แรงนะปั๊มสายนะตอบโจทย์แน่นอนแต่ถ้าใครอยากวิ่งเดิมๆนะครับเรื่อยๆก็ตามนี้นะครับปั๊มไฟฟ้าของเดิมโรงงานติดรถก็ขับได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถกระบะราคาแสนกว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอ่าสัก สองสามคันนะครับในราคางบประมาณเนี้ยถ้าใครมองหาอยู่นะครับว่ามันมีคันไหนน่าเล่นนะครับน่าซื้อมาใช้งานเนาะสำหรับพวกรถกระบะงบประมาณแสนกว่าบาทนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันครับอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับงบประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนปลายๆเนาะนี่นะครับคันนี้ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วนานมากแล้วนะครับก็มีมาจองมาอะไรกันเรียบร้อยนะครับสรุปจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับประมาณนั้นเพราะอาจจะต้องใช้เงินดาวประมาณนึงนะครับสำหรับไททันนะครับเป็นตัวสี่ประตูเนาะ คันนี้ราคาเดิมนะครับ สองแสน ต้นนะครับเจ้าของก็ปรับมานะครับเหลือแสนปลายๆเท่านั้นเองนะครับแสนแปด ประมาณนี้เนาะแสนแปดแสนเก้าแถวๆนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ ลองติดต่อพูดคุยได้นะครับเบื้องต้นก็รถทำสีมาแล้วเนาะประมาณนี้เป็นสีเขียวนะครับ จดลงเล่มแล้วต่อภาษีได้ปกตินะครับแม็กยางสวยมากนะครับ ฝากระบะไม่มีนะก็จะเป็นทรงนี้ นี่ครับ แต่ใครมองหาอยู่ผมมองว่าไม่ขี้เหร่นะคันนี้ เครื่องเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับทำแค่สีอย่างเดียวภายในสวยมากนะครับ ตามนี้เลย ก็อยู่ที่พิจารณานะครับ ใครรับได้ก็ดีนะครับ รับไม่ได้ก็ มองผ่านไปนะครับ ก็ไปดูคันอื่น ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าได้ไฟฟ้าด้วยคันนี้นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าคันนี้มันจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ คิดว่ามันจะเป็นตัวมือหมุนนะครับ แต่ก็โอเคนะครับสำหรับงบประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง สองแสนเนาะแสนปลายๆสำหรับ Mitsubishi Triton สี่ประตูคันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นตัว Dragon Eye นะครับ ในโฉม Cab เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ในตลาดโพสต์ขายกันเยอะมากนะครับ อยู่ประมาณแสนห้าแสนหกนะครับ ถ้าสเปคนี้ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่คันนี้นะครับรู้สึกว่าเจ้าของมาเปิดมาไม่ถึงแสนห้านะ ถือว่า อืมอยู่ที่พิจารณานะครับ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยจะบอกว่าถูกว่าแพงเนี่ยมันก็พูดกันยากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถอ่อเป็นรถที่จัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นรถที่เก่าเก็บกันแล้วนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าชอบซื้อมาใช้งานเนี่ย มันก็ต้องดูที่ราคาอีกทีแล้วก็สภาพอีกที แต่ถ้าถามผมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะ ตอนนี้เลยนะครับ คันนี้เนี่ย มองว่า ราคาไม่ถึงแสนห้าเนี่ยอยู่ประมาณแสนห้าเนี่ย ซื้อได้ไหมเหรอครับ มันตึงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็อยู่ที่ชอบนะครับ เพราะว่าคันนี้สภาพเดิมมากนะ วิ่งน้อยด้วยนะครับ นี่ครับตามนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ด้านนี้อีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ใช้งานมาก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ คันนี้ สองแสนกว่าโลเองนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบจากปีรุ่นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ สีสวยนะ เพราะว่าเจ้าของทำสีไปไม่นานมานี้นะครับ เอาตรงๆนะ ผมรู้มานะครับ เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเคยเจอเนี่ย สีมัน ซีดกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้คือสีเหมือนอาบมาใหม่เนาะ ถ้าพูดกันตรงๆ อยู่ที่รับได้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับสำหรับสเปคแบบนี้ เครื่องยนต์แน่นนะ เพราะว่าสตาร์ทไปแล้วรอบนึงนะครับ เคยขับด้วยคันนี้ ก็ตามนี้นะครับ ราคาไม่เกินแสนห้านะครับ ก็ถ้าต่อรองได้อีกนะครับ ผมก็จะพยายามพูดคุยให้นะครับ กับทางเจ้าของรถว่าจะลดราคาลงได้ไหมนะครับสำหรับ Dragon Eye โฉมนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยตามนี้นะครับ ภายนอกสวยนะครับ ภายในสวยเครื่องยนต์แน่นนะคันนี้เป็นรถเดิมๆใช้งานมา สองแสนกิโล คือสเปคเครื่องเนี่ยมันยังดีอยู่อะตัวรถก็โอเคนะครับแชสซีสวย ช่วงล่างเบรกยางโช้คดีหมดนะคันนี้นะครับ ก็อยู่ใน rate ราคาแสนกว่าบาทซื้อได้อีกเช่นกันเนาะสำหรับ Dragon Eye คันนี้ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งรีวิวไปแล้วเนาะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ เป็นตัว cab ยกสูงนะครับ Open Cab เนาะ cab เปิดได้ นะครับ คือหลุดจองนะครับ ผมย้ำก่อนนะ หลุดจองเพราะก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาจองไว้แล้วนะครับ แล้วก็หลุดจองไปนะครับ ราคาขายก็อยู่ประมาณแสนเจ็ดนะครับแสนเจ็ดห้าแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าราคาเดิมเนี่ยรู้สึกว่าจะแสนแปดเก้านะครับ ก็เหลืออยู่แสนเจ็ดห้านะสำหรับคันนี้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ สามารถดู คลิปได้นะครับ คลิปรีวิวของ บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ เป็นรถเดิมสวยมากนะครับ ใช้งานน้อยภายนอกสวยภายในสวย ช่วงล่างเบรกยางโช้คนะครับ ครบๆนะสำหรับคันนี้ไฟแนนซ์ก็ยังจัดได้อยู่นะสำหรับใครที่มองหาสเปคแสนกว่าบาทแล้วจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่นะสำหรับ บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ ดูดีอยู่นะครับไม่ขี้เหร่เลยอยู่ในงบนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับ บี ที ห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันอ่ะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะตอนนั้น วีล็อกด้วยเสียดายไม่เป็นไร นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับ บี ที ห้าสิบ อ่าคันนี้นะครับราคาแสนกว่าบาทเนาะแสนปลายๆ นะครับยางสวยภายนอกสวยนะครับอย่างนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ดีขับสนุกนะผมลองแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับ บี ที ห้าสิบ คันนี้อีกหนึ่งคันนี่นะครับ Toyota Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี คันนี้นะครับแสนห้านะผมบอกก่อนเลย แสนห้าสภาพแบบนี้นะนี่นะครับ สวยมากนะผมบอกก่อนเลยนะครับว่าสวยจริงๆคือภายนอกสวยมากครับเดิมๆแม็กยางเดิมๆสวย แม็กยางอย่างนี้เลยนะครับสวยจัดเลยนะครับ เป็นล้อเลมีออฟเซ็ตด้วยนะครับนี่อย่างนี้นะฮะ สวยจัดนะครับเนี่ยครับภายนอกสวยมากนะครับแม็กด้านหลังก็สวยนะครับถึงแม้มันจะมีคราบฝุ่นนิดหน่อยนะครับถือว่าโอเคอยู่คันนี้นะครับค่อนข้างสวยนะนะครับภายนอกดูดีจัดเลยนะครับอ่าไทเกอร์คันนี้เนาะแสนห้านะครับเท่านั้นเองก็เจ้าของฝากแจ้งมานะครับต่อรองได้นะถ้าใครสนใจนะเป็นตัว ดี โฟร์ ดี คันนี้นะครับเครื่องยนต์แน่นนะครับคันนี้ภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับภายนอกตามนี้เลยนะครับเสียดายไม่มีกุญแจนะคันนี้เดี๋ยวผมต้องไปตามหากุญแจอีกทีนึงแต่ย้ำนะครับคันนี้ราคาแค่แสนห้าเท่านั้นนะครับราคาตลาดทั่วไปถ้าเป็นสเปคนี้ก็ สิบหก สิบเจ็ดนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเจอสภาพไหนนะครับแต่คันนี้ผมมั่นใจนะว่าเจ้าของน่าจะมีการปรับลดราคาให้ได้อีกนะครับถ้าสมมตินะครับเหลือสักสิบสี่นะครับ สิบสี่ ห้าเนี่ยผมมองว่าก็น่าซื้อมากๆไปได้แน่นอนนะสำหรับสเปคแบบนี้นะครับ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี ชมนี้ครับไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับคันนี้นะครับน่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปงบแสนกว่าบาทนะครับซื้อกระบะรุ่นไหนได้นะครับซื้อรุ่นไหนดีซื้อรุ่นไหนคุ้มนะครับ คันนี้เป็น ที เอฟ อาร์ นะครับ ในโฉมของ โฟร์ Wheel นะครับขับสี่นั่นเองนะครับ สภาพสีภายนอกนะครับของเดิมเนี่ยผมจำได้เลยคันนี้ผมเคยเห็นนานมากแล้วนะครับคือจอดแบบเรียกว่า เจ้าของน่าจะโละไปแล้วด้วยซ้ำนะครับคือรถเนี่ยมันขับได้ทุกอย่างแหละครับมันพร้อมใช้งานหมดนะครับเกียร์ฟงเกียร์โฟช่วงล่างเบรกโชคคือดีนะครับแต่ภายนอกเนี่ยมันโทรมมากตอนนั้นเนี่ยคือมันมีรอยขีดข่วนคือเต็มคันเลยนะครับแต่ตอนนี้คือเขาบิวมาใหม่อันนี้เราพูดตรงๆนะมีการทำมาแล้วเก็บทำมาแล้วบิวมาแล้วนะครับสำหรับ ที เอฟ อาร์ นะครับแคปขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับทำออกมาแล้วก็ตามนี้นะครับอยู่ที่รับได้ไม่ได้นะราคาแสนกว่าบาทอีกเช่นกันนะคันนี้นะครับแสนห้าแสนหกนะครับถามว่าแพงไหมสำหรับ โฟร์ wheel ก็อยู่ในเกณฑ์ราคาปกติทั่วไปนะครับอยู่ที่มองมากกว่านะครับว่าถ้าเราสนใจเนี่ยเราชอบเนี่ยผมก็มองว่าตัวรถมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับมันคุ้มทีนี้ก็มาพิจารณาที่ราคานะครับกับสภาพที่เห็นเนี่ยมันรับได้ไหมนะครับถ้ารับได้ซื้อไปใช้งานก็โอเคนะครับแต่ถ้ารับไม่ได้นะครับก็แนะนำนะให้รอดูคันถัดไปหรือรอดูรีวิวคันอื่นนะครับเผื่อจะมีที่ดีกว่านี้นะครับแต่เบื้องต้นนะครับก็นำมาทำเป็น สกู๊ปนะครับคร่าวๆให้ดูก่อนเป็นคอนเทนต์เนาะรถกระบะนะครับงบประมาณเนี้ยแสนกว่าบาทนะครับซื้อรุ่นไหนได้บ้างนะครับสำหรับตอนนี้นะที่ผมมีรีวิวอยู่นะครับ ก็ตามนี้นะครับน่าจะหมดแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับงบประมาณนี้รถกระบะนะครับถ้ามีอีกนะครับผมจะรีบรีวิวทันทีนะครับแล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับก็คืองบประมาณนะครับสองแสนนะครับไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น เนี่ยซื้อคันไหนได้บ้างนะครับสำหรับรถกระบะเนาะก็จะรวบรวมมาให้หมดเลยนะครับทั้งแคปสี่ประตูคืออยู่ในงบนะครับที่เป็นรถกระบะนะครับก็เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่ามันมีคันไหนบ้างนะครับน่าใช้งานหรือว่าซื้อมาใช้งานแล้วจะคุ้มนะครับถ้าไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับรถกระบะเนาะงบประมาณแสนกว่าบาทนะครับซื้อคันไหนได้บ้างนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ